โอ้ยพี่น้องเบิ่งเอาเด้ออันว่าพ่อบ่เรียนเด้อนี่นี่ นี่คือคอกแตก ดูพี่น้องครับคอกนี่คือคอก สมปอยหน่อยบ่เคยมีเหตุการณ์นี่ดูเอ็ดด้วยไหนได้พี่น้องนี่คือคอกคอกแตกเกิน ควายพี่น้องอยู่นี่มีเป็นเกือบร้อยกว่า ตลาดนี้เป็นตลาดควายพี่น้อง ปรากฏว่าควายผู้ใดควายมาขายได้ พี่ อุ้ยเบิ่งเอาพี่น้องเด้อ
Thằng mông tôi múa mười mươi hai bốn con mất tôi.
สื่อทุกร้อยของมันเลยเลยเอาตัวนี้ ตัวนี้เสือกรุดปะ สิไปได้ปะวะ โอ้ ดูดูพี่น้องครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง นี่ควายเลยพี่น้องครับคอกควายเขา ควายเวียด อันนี้สุ่มเถาแกน หอยแกน
อ่าเพื่อนปั๊มพ่อก็นี่เขาไม่ได้ปั๊มพ่อเห็นมัน นี่
อุ้ย ตายตายจะไปได้บ่ล่ะ
ปั๊มพ่องั้นนี่นี่เพื่อนปั๊มปั๊มไว้นี่พ่อ
อุ้ย มาโอ้ยพี่น้องก็เงา คากพอมึงเหมือนนี่ตลาดแตกเลยเลยพี่น้องก็ ดูดูพี่น้องครับ เอ้ย เบิ่งพี่น้องพี่น้องเด้อ นี่คอก เกิดมาบ่เคยพอมึงนี่ว่าง่วงง่วงเขาร้ายไปนี่พี่น้องมึงเด้อล่ะ นี่ของเวียดเวียดนามเด้อพี่น้องเด้อคอเวียดนามเขา เขาซื้อทุกร้อยด้วยกันพี่น้องตอนนี้มึงเด้อล่ะ อยู่นี่มีเป็น จาก เบิ่งที่ล่ะจนมีคอกแตกคอกล้น เขาซื้อตะบ้านแล้วผมมึงตะบ้านล่ะพี่น้องครับ อุ้ย เนาะหนีกันวะ อุ้ย <laughs> เจ้านี่หมึกใส่พี่น้องครับเอาซื้อทุกร้อย ข้างในธนาคารยังออกมาได้หลายเติบอยู่เนี่ย
ครับผม ทางเพจทั้งช่องบอลพี่
ฮะ
ทางเพจทั้งช่อง
ถูก อย่าลืมไปจดกดเด้อจะเบิ่งให้ผมสิถ่ายได้คลิปหนึ่งเวลาใคร ผมมาผมจะมาเบิ่งคอกเบิ่งคอกเบิ่งราคางัว ราคางัวมันนี่ดีพี่น้องดี ดีไหมวันนี้ดีเนาะ โอเคเนาะ
สี่ควงสี่ควง
สี่คนเลยบ่ เวียดนามเลยบ่
พอได้เล่มพอได้เล่มอยู่ดี
อืมพอได้เห็นบ่ ได้เนาะได้เนาะโอเคโอเค เอา เจ้าดูอีมองไว้เลยเนาะปีนะต้องจะเอาออกอย่างไรล่ะทีนี้
แสนตูน
ฮะ แกเอามาที่ละโตแล้วทีนี้ เที่ยงเที่ยงกับว่าแล้วบ่นี้เอา เบิ่งเอาพี่น้องมึงเด้อ มันซื้อเองมันจะซื้อออกอย่างไรทีนี้ แล้วจำงัวตัวเองงัวตัวเองยังไงเขียนเขียนให้เขาบ่เขียนใส่เขาบ่เขาตรงนี้ใช่ไหม
เอ๊ะมันมีตัวรหัส
โอ้มีรหัสมันอยู่โอ้มันเขียนให้เขาไว้นะ
นี่ยังยังคือตัวนี้นี่มันมันก็ตัวที่ของเพิ่นนี่
โอ้ตัวที่บ่
ครับนี่ตัวนี้
โอ้มันก็เขียนไว้เนาะว่าท่านงัวงัวที่หายแล้วนะงัวตัวนี้ที่ก็มีอยู่มันนี่
ครับ แล้วแต่
โอ้
รหัสไผแล้วแต่รหัสไผรหัสมันนะ
โอ้มันสื่อเนาะ
ครับสันมันจำของมันบ่ได้หรอก
เออเอามันก็มีวิธีบึงของมันอยู่ครับ ไปพี่น้องครับขออนุญาตกราบลาพี่น้องไปทำงานก่อนพี่น้องครับอย่าลืมปุ๋ยเพชรตองคิงครับผมเริ่มขายแล้วครับ ผมหยุดมาปีหนึ่งเต็มๆเนาะตอนนี้เริ่มขายแล้วราคาสามร้อยกว่าบาทเด้อพี่น้องครับอยากได้ปุ๋ยไปใส่ครับ เอาไปผสมขี่ขี่ควายขี่งัวเนี่ยมันเป็นมันปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับผมสามร้อยกว่าบาทครับอยากได้โทรมาศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ดคุณตั้มเพชรตองคิงนะผมเป็นผู้จัดการอีสานลางเด้อพี่น้องครับโกดังผมอยู่นี่อยู่คงพอกสงานอยู่ละปุ๋ยก็ขายครับงัวก็ทาย